คาฟี่เก่งมากลูก นี่เลย ใครที่แข็งแรงสามารถทำแบบนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาออกกำลังกายกันครับสำหรับสาวๆคนไหนที่มีปัญหาไขมันที่หน้าท้องอยากจะออกกำลังกายกระชับหน้าท้องวันนี้เรามาสร้างกล้ามท้องกันดีกว่าก่อนอื่นนะครับเราแนะนำนะครับคาลิเป็นแม่แมวนะครับและก็ยังมีนี่เลย ดำดำฮะแมวตัวนี้น่ารักจังเลยครับฟี่โอ้ไปไปไปแล้วก็มีเดซี่ด้วยนะครับมีต้มโค้งด้วยแล้วก็มีอเล็กด้วยโอ้โหอยู่กันเต็มไปหมดเลยเดี๋ยววันนี้มาออกกำลังกายไปพร้อมๆกับน้องๆเลยนะครับ สำหรับท่าที่1นะครับใครที่มีน้องหมาน้องแมวนะครับผมเราต้องเล่นกับน้องหมาน้องแมวน้องหมาน้องแมวจะได้สนุกคือหน้ามันเหมือนไม่สนุกเลยนะโอเคยกแขนขึ้นมาเตรียมตัวเกร็งลำตัวค้างเอาไว้นะครับไม่ใช่ยกไว้ลอยๆอย่างนี้อย่างเดียวนะครับและเราจะยืดขาทีละข้างใครที่มีปัญหาปวดหลัง
10 seconds.
Ready,
ล่างนะครับพยายามดันหลังล่างให้แนบกับพื้นให้มากที่สุด
set, go.
30 seconds.
ครับไปซ้ายสลับขวาไปเลย เกร็งท้องไว้ตลอดนะครับท่านี้จะบอกว่าโดนท้องมากครับ ยืดลงไป ยืดลงไป ทำข้างละ10ครั้งนะครับซ้ายขวานับ1ข้างละ10ครั้งครับ คาฟี่เก่งมากลูกเก่งมากคาฟี่เก่งมาก
10 seconds.
สำหรับท่าต่อไปครับผมวิดพื้นท่าเตรียมมือกับหัวไหล่ขนานกันครับยกเข่าลอยขึ้นมา โอเคแล้วตีเข่าขึ้นตรงๆครับไป
Ready, set, go.
30 seconds.
ตีเข่าลึกๆเลย ใครที่แข็งแรงนะครับสามารถที่จะเอาอะไรมาถ่วงน้ำหนักไว้ก็ได้นะครับเช่นเจ้านี่เลยนี่เลย ยืนไว้ <coughs> ตีเข่าขึ้นตรงๆเขม่าพุงไว้ด้วย ใครที่แข็งแรงสามารถทำแบบนี้ได้เลยนะครับโอเค
10 seconds.
มาท่าต่อไปกันเลยดีกว่าแพงธรรมดาครับเอาศอกวางกับพื้นเลยครับเราต้องเล่นดีๆหลังจะไม่ต่ำจนเกินไป
Ready, set,
เอาตัวขึ้นมาเอาตัวขึ้น
go.
30 seconds.
มาหนักพุงหน่อยนึงนะครับโอเคแล้วก็แอนอกนิดนึงโอเค ต้องแอนอกมองพื้นกดสะบักขมิบก้นครับ สำหรับใครที่อยากจะให้น้ำหนักตัวเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับน้ำหนักคาริยังน้อยอยู่ก็อาจจะมีนี่เลยน้องหมาน้องแมวมาเล่นอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ 30 วินาทีนะ ใครไหวกว่า 30 วินาทีทำไปเลย เยอะๆเลย โอเค
10 seconds.
สำหรับท่าต่อไปนะครับ เบสิกง่ายๆเลย ใครที่ปวดหลังนะ ให้เอาเข่าขึ้นมาตั้งฉาก แล้วให้หลังล่างแนบพื้นให้มากที่สุดเพื่อกันการปวดหลังนะครับ
Ready, set, go.
หายใจออกพร้อมยกลำตัวขึ้น
30 seconds.
หายใจเข้าแล้วลงนะครับ ไปเลย ทำ15 ครั้ง อึ๊บขึ้นมา ใช่ ใครมีปัญหาช่วงหน้าท้องเราเล่นง่ายๆที่บ้านได้เลยนะครับ มา ถ้าเกิดใครที่หนักพุงอยู่แล้วก็ไม่ต้องหยิบอะไรถ่วงนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่หนักพุงหยิบหมาหยิบแมวขึ้นมาส่งแรงขึ้นมา จะทำให้กล้ามท้องทำงานเต็มที่ได้มากขึ้นนะครับ
10 seconds.
ท่าต่อไปนะครับ แพงโรนะครับผม ทำท่าแพงให้แม่นๆก่อนนะครับ ยกสะโพกขึ้นมาสักเล็กน้อยและม้วนสะโพกซ้ายขวานะครับ
Ready, set, go.
ไปเลย
30 seconds.
เอาขาติดกันนิดนึง มันจะได้บิดได้เยอะขึ้นครับ ไป สำหรับใครที่อยากจะหุ่นดีนะครับ ออกกำลังกายที่ไหนก็ได้นะครับ ออกกำลังกายที่บ้านก็ได้ ถ้าเกิดไม่มีแบบว่าไม่มีสถานที่หรือว่าไม่ว่างไปยิม เล่นท่าชุดพวกนี้รับรองว่ากล้ามท้องแข็งแรงแน่นอนครับ ทำตามด้วยนะ ทำตามด้วยนะ แล้วดูแต่ละคนของเราสิ เฮ้ย สำหรับใครที่อยากจะพุงยุบนะครับผมต้องเลือกกินอาหารดีๆนะครับ เลือกเนื้อสัตว์ไขมันต่ำนะครับ กินอกไก่กินปลาอย่างเงี้ยครับ กินแล้วกล้ามเนื้อกระชับด้วย แล้วก็ไขมันน้อยลงด้วยนะครับ ส่วนของน้องหมาน้องแมวที่บ้านนะครับ นี่เลยจะเลือก Instinct เนื้อสัตว์อาหารเกรด holistic จากประเทศอเมริกา เขาจะใช้เนื้อสัตว์คุณภาพสูง จะใช้เนื้อไก่เป็นวัตถุดิบหลักเป็นอันดับแรกของส่วนผสมในอาหาร ซึ่งดีต่อระบบย่อยอาหาร ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ หุ่นสวยตัวแน่น หมดปัญหาท้องเสียและก็ขนร่วงด้วย ที่น่าสนใจที่สุดเลยนะครับ นี่คือเรื่องของความอร่อยกินง่าย เรียกว่า Freeze Dried Raw คือเนื้อสัตว์ทั้งชิ้นที่ใช้เทคโนโลยีความดันสูงในการฆ่าเชื้อโดยไม่ผ่านความร้อนเลย โดยของน้องสุนัขเนี่ยจะเลือกสูตร Raw Boost Small Breed นะครับผมสำหรับสุนัขพันธุ์เล็กขนาดเม็ดเล็กทานง่าย ส่วนของน้องแมวเนี่ยจะเลือก Raw Boost Indoor สำหรับน้องแมวที่เลี้ยงภายในบ้าน อร่อยคุณประโยชน์ครบ และยังมีสารสกัดจากพืชยักษ์คา ช่วยลดกลิ่นอึตอบโจทย์กับผู้ที่เลี้ยงแมวภายในบ้านหรือคอนโด หาซื้อง่ายๆที่ร้าน pet shop ทั่วไปรวมถึงช่องทางออนไลน์ Shopee และ Lazada ด้วย อยากจะสุขภาพดีกันทั้งครอบครัวนะครับ อย่าลืมนะครับ ดูแลเรื่องของการกินทั้งของคนและก็ของสัตว์ด้วยนะครับผมก็เอาน้องหมาน้องแมวนี่เลยพากันกิน Instinct นะครับผมรับรองว่าได้สุขภาพดีหุ่นดีกันทั้งครอบครัวแน่นอนเลยครับ